สิ่งที่คุณรอนะคะ มีโอกาสที่จะสมหวัง 100% นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ใครที่กำลังรอนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ รวมถึงการเงินด้วยนะ หรือนะคะ บางคนอาจจะโชคดีเป็น double นะคะ ก็คืออาจจะเจอความรักที่มาพร้อมกับคนที่พร้อมที่จะดูแล support คุณด้วยนะคะ อันนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ ซึ่งถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถที่จะทำงานหาเลี้ยงตัวเองได้นะคะ แต่ว่าในนี้นะคะ ในไพ่ random นี้เนาะที่ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่สวยมากๆเลย ไพ่ใบแรกนะคะ เป็น King of Pentacles นะคะ แล้วก็ใบที่2นะคะ เป็น Three of Wands นะคะ แล้วก็ใบที่3เนี่ยไพ่ The World นะคะ The World เนี่ยจะเป็นไพ่ ที่เรียกได้ว่าเป็นไพ่มหาเฮงเนาะ แล้วก็เป็นไพ่เศรษฐีขึ้นนะคะ อันนี้เป็นไพ่อภิมหาเศรษฐี หรือ เป็นไพ่คนที่แบบทำธุรกิจหรือว่าทำมี ความมั่นคง หรือว่ามีการจัดระเบียบการเงินที่ดีนะคะ แล้วก็ไพ่ The Empress ขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ใบสุดท้ายเป็น Ace of Cups นะคะ ซึ่งให้โชคมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้นะคะถ้าเกิดว่าตอนนี้นะคะ ใครสักคนนะคะ จะเป็นคนโสดที่กำลังมองหาความรักความสัมพันธ์ก็แล้วแต่นะคะ คุณอาจจะกำลังมองหาใครสักคนที่ใช่ หรือคุณอาจจะใช้เวลารอมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ คุณมีเกณฑ์นะคะที่จะได้พบรักกับใครสักคนหนึ่งที่มีความมั่นคงสูง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจการเงินหรือการงานนะคะ คุณอาจจะ พบเจอกันนะคะ ผ่านโลกออนไลน์ผ่านการท่องเที่ยวนะคะ หรือใครสักคนหนึ่งที่รอคนที่ใช่นะคะ ก็กำลังจะได้เจอนะคะ หญิงแถมนิดนึงก็คือการเงินมันขึ้นดีเนาะสำหรับใครที่รอข่าวในเรื่องของการเงินก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ และทีนี้นะคะ มันเด่นไปทางความรักนะคะ สิ่งที่คุณรอเนี่ย ถ้าคุณรอความรักเนี่ยมันจะตรงกับหัวข้อมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักครั้งใหม่นะคะ ที่คนโสดอาจจะแบบเฝ้ารอความรักครั้งใหม่เมื่อไหร่จะมาสักทีนะคะ ตอนนี้โชคน่าจะเป็นของคุณแล้วนะคะ น่าจะมีโอกาสที่เจอความรักที่ดีนะคะ มีโอกาสที่จะเข้าใจ มีโอกาสสัมผัสความรักที่โรแมนติกและก็อบอุ่นนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่รอนะคะคนรักเก่านะคะ รอการปรับความเข้าใจกันนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาจังหวะที่ดีมากๆเลยที่คุณสองคนนะคะ จะได้ปรับความเข้าใจได้มาเจอกันนะคะ ได้มีความสุขร่วมกัน และมีเกณฑ์เดินทางไปเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ คุณอาจจะใช้ช่วงเวลานี้ไปฮันนีมูนก็ได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ รอ ข่าวดี กับการแบบตั้งครรภ์นะคะ ตั้งครรภ์รอสมาชิกใหม่นะคะ อยากจะมีบุตรนะคะ อยากจะมีลูกสาวลูกชายนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้นะคะ ไม่เกิน 1-3 เดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะ ได้รับข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะสำหรับใครที่ อยากได้เนาะหญิงมีเพื่อนหลายคนเลยนะคะ ที่แบบอยากได้ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากมีลูกนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะสมหวังมากๆเลยและเขาจะ มาในเวลาที่ใช่นะคะ แล้วก็จะเป็นครรภ์ที่สมบูรณ์นะคะ เลี้ยงง่ายคลอดง่ายนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะแล้วก็ดีมากๆเลยในการมีลูกนะคะ ในช่วงนี้สำหรับใครที่อยากจะมีนะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะ ขอให้คุณสมหวังกับสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เรื่องงาน เรื่องเงิน หรือเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ดีนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะลงหน้าหน้าทองครอบพระลักษณ์นะคะ ให้คนที่เห็นเนี่ยรู้สึกเอ็นดูรักใคร่นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นกันสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ บ๊ายบายและสวัสดีค่ะ